สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องของแนวคิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยและก็พูดทำนองแขวะไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับกับคำว่าพรรคที่มีประชาธิปไตย ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่ายี้รัฐบาลเสียงข้างน้อยปิยบุตรแขวะเพื่อไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ ปิยบุตรเนี่ยพูดถึงแนวคิดของความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ ตกลงว่าจะฝืนมติเสียงสวรรค์ของประชาชนแล้วก็ไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยการเอาสวเนี่ยมาหนุนใช่ไหมครับ ถ้าอยากทำก็ลองดูนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่านรกเนี่ยมีจริงรอบนี้ไม่มีใครยอมอีกแล้วนะครับสี่ปีที่แล้วก็ทำแบบนี้ รอบนี้พอกันทีนะครับเราจะไม่ให้สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยทำงานอีกต่อไป เราจะตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลรัฐบาลเสียงข้างมากถล่มทลาย ส่วนกรณีที่นายวิษณุเครืองามออกมาพูดแบบนี้เนี่ย พรรคการเมืองบางพรรคอาจจะเกิดอาการตระหนกขึ้นมาแล้วก็ออกมารณรงค์ผ่านแคมเปญโหวตยุทธศาสตร์แคมเปญคะแนนตกน้ำด้วยการบอกว่าถ้าเกิดพรรคฝ่ายค้านเดิม หรือพรรคที่แสดงจุดยืนต่อต้านรัฐประหารมาแข่งขันกันเองมากๆเนี่ยเดี๋ยวแต่อยู่จะคว้าพุงปลาเอาไปกินและเราจะแพ้กันหมด สาธยายกันเต็มไปหมดนะครับเพื่อนำไปสู่บทสรุปที่ว่าต้องโหวตยุทธศาสตร์อย่าให้คะแนนตกน้ำด้วยการโหวตพรรคของเขาเพียงพรรคเดียวเนี่ย ผมอ่านข้อความตรงนี้แล้วผมรู้สึกคุ้นๆนะครับว่าสี่ปีที่แล้วเราก็เจอแบบนี้ไม่ใช่หรอครับ สงสัยครับว่าถ้าเลือกตั้งคราวหน้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยพรรคการเมืองที่ว่านี้เนี่ยจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่า สรุปว่ายังไงล่ะครับ สรุปว่าต่อไปนี้เนี่ยประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยได้เนี่ยต้องเลือกพรรคคุณแค่พรรคเดียวอย่างนั้นแหละครับ